กลับเข้าสู่รายการ Love TV อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับกับผมสุพันธ์โสนชัยครับคุณผู้ชมครับได้ยินคำว่าอโรคยาปรมาลาภานะครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นนะฮะนี่คือ หลายๆ ครั้งนะฮะถ้าคนไม่ป่วยเขาจะไม่รู้จักหรอกว่าคำว่าความไม่มีโรคมันเป็นลาภอันประเสริฐอย่างไรนะฮะวันนี้ครับ ผมมีแขกที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่มีปัญหาในเรื่องของโรคที่มีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เข้ามาเบียดเบียนร่างกายของเธอหนักๆจนบอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วในโรคนี้นี่คือคำพูดจากปากของคุณป้าท่านนี้นะครับแต่ทำอย่างไรถึงทำให้ท่านอยากจะมีชีวิตอยู่และก็มีสุขภาพที่ดีกลับคืนมาวันนี้ไปพบกับเธอได้เลยครับคุณป้าสมคิดกองจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกคุณป้าเนาะนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ 73แล้วค่ะ
73 ปีนะครับ73
ค่ะ
ปีเห็นบอกว่าเป็นโรคในโรคมามากมายเลยแต่ตอนนี้เป็นทำอาชีพอะไรอยู่นะคุณป้า
ค่ะ แม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านธรรมดาเนาะอดีตก็เป็นอะไรนะครับอดีตท่านคุณป้า
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะ
ค่ะ
คุณป้าเห็นบอกว่าเป็นโรคที่พูดถึงมาเนี่ยเห็นได้ข่าวมาบอกว่ามันหนักขนาดนั้นเลยเป็นโรคอะไรบ้างครับคุณป้าครับ
ขึ้นต้นบอกว่าโรครูมาตอยด์ค่ะ
เบื้องต้นเขาบอกว่าโรครูมาตอยด์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะปวดตามขาปวดตามโน่นปวดตามนี่ใช่ไหมตามกระดูกกระเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะโรคกระดูก
เป็นโรคกระดูกเอาตอนแรกโรครูมาตอยด์แล้วมาเป็นโรค
ค่ะ ค่ะ กระดูก
กระดูก
ค่ะ
อ้าวอะไรอีก
ก็ มีไขมัน
มีไขมัน
แล้วก็โลหิตจาง
โลหิตจางสี่โรคพอยัง
ค่ะ ยังค่ะ
ไม่พออีกเหรอเท่าไหร่อีกมีอะไรอีกโลหิตจาง
คือ บอกไม่ถูกมันแบบว่า
มันเยอะไปหมด
มัน เป็นทั้งตัวเลยตามข้อทุกข้อทุกนิ้วทุก
ทุกข้อทุกนิ้วทุกอย่างเราเป็นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ปวดเนื้อปวดตัวปวดอะไรต่างๆ
ค่ะค่ะ
เป็นมาอย่างนี้กี่ปีครับคุณป้าครับ
เป็นมาตั้งแต่
อายุ
อายุได้ รู้สึกว่าจะหนักมาเนี่ย43เนี่ยค่ะ
ปี 43 หนักๆ43อุ้ย 10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ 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 43ก็
นะครับ
รู้ว่าเป็นมาแบบนี้เรื่อย
ครับไป ตรวจโรคประจำปีนั่นแหละก็อาการก็เริ่มเกิดขึ้นใช่ไหมก็เลยเริ่มรู้จักเป็นใหม่ๆมันเป็นยังไงไอ้โรคที่พูดถึงไอ้โรค
ๆค่ะ ค่ะ
รูมาตอยด์เนี่ยมันเป็นยังไง
ปวดค่ะปวดตามตัว
ปวดตามตัว
ค่ะ
ปวดตามกระดูกด้วยไหม
ค่ะปวดตามกระดูกตามข้อ
ครับ ครับ
ตามนิ้ว
ตามนิ้วคือทุกส่วนที่เป็นข้อ
ค่ะ ค่ะ
มันปวดไปหมดเลยหนักขนาดไหนคุณป้าไอ้ที่บอกว่าปวดเนี่ยหนักขนาดไหน
ค่ะ ปวดจน แบบว่าคือยิ่งหน้าหนาวนี่ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เลย
ค่ะไม่อยากจะอยู่เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ คือตอนนั้นจะทำอะไรไม่ได้เลยก็นอนค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย ขนาดไหนครับที่บอกว่านอนไม่ได้เนี่ย
นอนใส่แพมเพิร์สอยู่ตลอดเลยแล้วก็
เดี๋ยวทำไม่ได้ขยายความหน่อยกินข้าวเองได้ไหม
กินข้าวเองได้แต่
ได้อยู่
แบบกินได้นิด
เดินได้ไหม
เดินไม่ค่อยได้ค่ะประคองไป
ประคองไปหมายถึงว่าลูกหลานต้องประคอง
ค่ะ ค่ะ
เดินเองไม่ได้
ค่ะ
กี่ปีที่บอกว่าเดินไม่ได้
มาเริ่มหนักขึ้นมาตั้งแต่ ธันวามาแล้วค่ะ
ธันวาปีไหน
เดือนธันวาเนี่ยค่ะ ธันวา53
53 ธันวา
ค่ะ ค่ะ
53เดินไม่ไหวเลย
ค่ะ
หนักๆเลย
ค่ะ
ขนาดไหนล่ะครับลูกหลานหิ้วปีก
ปีกแบบไปหาหมอตามนัดก็จะต้องนั่งรถเข็นไปตลอด
รถเข็นตลอดเลยเดินไม่ไหวเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ตอนนั้นนี่ในความรู้สึกของคุณป้าบอกว่า
ไม่อยากอยู่
ไม่อยากอยู่เลย เพราะอะไรครับ มัน คือชีวิตนี้มันคงจะจบอยู่เพียงแค่นี้แหละ นะครับ
ค่ะ ไม่อยากอยู่ให้เป็นภาระคน
ไม่อยากให้เป็นภาระลูกไม่อยากให้เป็นภาระหลาน
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือชีวิตฉันคงจะ จบแล้วเท่านี้แหละ
ค่ะ
ไม่อยากมีชีวิตต่ออีกแล้วอยู่ไปก็ทรมานตัวเอง
ค่ะ
อยู่ไปก็ทรมานลูก นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหากันจริงๆนะครับพอหนักเข้ารุมเร้าเข้ามาในโรคไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่ทำอย่างไรถึงตอนนี้ถึงมีชีวิตอยู่ได้
คือตอนนี้ก็มารู้จักกับ ก็รู้จักอยู่นานแล้วแหละที่เสียงแก้วเนี่ย
ครับ เสียงแก้ว
ค่ะเป็นหลาน
เป็นหลาน
บ้านใกล้กันค่ะ
บ้านใกล้กันเสียงแก้วนี้เป็นนักจัดรายการวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักนานแล้ว
รู้จักนานเพราะบ้าน
รู้จักยังไงล่ะครับรู้จักนานแล้วทำยังไงเขาเอายามาให้หรือยังไงครับ
คน เขาก็แนะนำให้กินอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยกล้ากินเพราะว่า
ครับ
คิดว่าแต่ ไปหาหมอโรงพยาบาลจะแน่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ ถ้าผมคิดเองนะฮะจะเป็นอย่างนี้ไหมคุณป้าถ้าผมคิดเองนะคุณผู้ชมครับคุณป้าเนี่ยที่คิดอย่างนี้เพราะหนึ่งคือตัวเองเป็น เจ้าหน้าที่ราชการและก็โดยเฉพาะโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคงจะคิดเหมือนกับคนอื่นไหมว่าถ้าไอ้ยาที่เขาพูดว่าดีเนี่ยมันคงจะไม่มีโรงพยาบาลหรอก
ค่ะ ค่ะ
มันคงจะเจ๊งไปหมดแล้ว
ค่ะ
คิดอย่างนี้ไหม
คิดค่ะ
คิดเหมือนกันก็เลยไม่เอาเลยตอนแรก
ค่ะ
เสียงแก้วมาพูดก็ไม่เอาไม่สน ก่อนหน้านั้นใช่ไหมไม่เอาแต่คิดอย่างไรทำอย่างไรถึงกล้าที่ตัดสินใจเข้ามาทานมัน
ค่ะ ทีนี้ก็ วันนั้นหลานก็เลยบอกว่าพอดีคนข้างบ้านอีกก็จะมาขายเป็นสมุนไพรแบบที่เหมือนอย่างกะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แบบเหมือนอย่างนะฮะ
เขาก็จะมาเอายี่ห้อหนึ่งละมาให้นะครับ
เอามาให้กินก็แต่นี้เราก็ไม่กินเพราะเราไม่เชื่อใจเพราะว่า
ครับ ครับ เราก็ไม่เชื่ออยู่แล้วโดยปกติทุนเดิมเราไม่เชื่ออยู่แล้ว
ฮะ ไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะว่ามันจะมาดีกว่ายาหมอได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นะ ครับ ครับ
ก็
วันนั้นแล้วทำอย่างไรคราวนี้
ทีนี้หลาน อีกคนนึงเขาก็ไปเอาของบ้านเชียงแก้วมา
ครับ เอาฮั้วลักเซียมตรงนี้มาให้
ค่ะ
หลานอีกคนหนึ่งคือไม่ใช่เสียงแก้วนะคราวนี้นะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไปเอาจากบ้านเสียงแก้วมาให้
ค่ะ
พอมาให้ปุ๊บคุณป้าทำยังไงตอนนั้น
ก็เอามาเปิดแล้วให้กินเลยตอนนี้ก็กินค่ะ
ให้กินเลยเขาเปิดให้เลยเหรอ
ค่ะเปิดให้กินเลย
เปิดให้แล้วก็ให้กินเลย
ค่ะเปิดให้กินเลยแล้วตอนนี้ก็กินค่ะ
ตอนนั้นกินไหม ครับทำไมถึงกิน
ก็ดมดูก่อนว่ามันเป็นยังไงฮะ
ดมดูก่อนนะฮะ ทำไมถึงดมครับคุณป้าด้วยสัญชาตญาณหรือว่าด้วย
ค่ะ
เรามันต้องรอบคอบกว่า
ค่ะดมก่อนว่ามันเป็นกลิ่นยังไงแล้วมันเป็นยังไง
มันเป็นอะไร มีกลิ่นอะไรแล้วมันสามารถที่จะคืออย่างน้อยดมแล้วเราก็ยังวินิจฉัยได้ว่ามันมา
ค่ะ
จากอะไรบ้างเบื้องต้น
ค่ะค่ะ
ครับพอดมดูแล้วกลิ่นเป็นยังไงครับ
กลิ่นก็จะมี คล้ายๆค่ะมีหอมหอมหวานหวาน
มันหอมๆหน่อย เหมือนสมุนไพรเยอะหอมๆหวานๆมีกลิ่นหวานด้วยนะฮะก็เลยลองทาน
ค่ะ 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 ก็เลยก็ลองทานดู
ทานแล้วเป็นยังไงครับตอนทานเข้าไป
ทานไปได้ขวดหนึ่งก็ ว่าทดลองด
ครับ
ูมาก็เรื่อยๆมาแล้วตอนนี้ก็
ครับ
เอาลองอีกขวดสองดูซิ
ขวดหนึ่งผ่านไปเดี๋ยวก่อนขวดหนึ่งผ่านไปรู้เรื่องหรือยัง
ค่ะ ว่ามันก็ยังชั่ว
ค่อยยังชั่วขึ้นอาการที่เราเดินไม่ได้อาการที่เราต้องหิ้วปีกนี่แหละต้องรถเข็นตลอดเดินไม่ได้หนึ่งขวดค่อยยังชั่วขึ้น
ว่า ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะแล้วขวดที่สองล่ะ
ขวดที่สองก็กินต่อเขาบอกให้กินเท่านั้นซีซีเท่านี้ซีซีแล้วก็
ครับ ตามที่เขาบอกมา
ค่ะ
ก็ตามนั้นเลยปฏิบัติตามเลย
ค่ะ แต่นี้พอรู้ว่า ไหนๆเราก็จะตายอยู่แล้วก็เลยเพิ่มเอาเองเพิ่มยาเอาเอง
ครับ เพิ่มตอนนี้เพิ่มเท่าไหร่ครับ
เพิ่มเป็น50
เป็น50เลย
ค่ะแต่ก่อนก็ให้ 30
50 คือในแก้วมันจะมีขีดบอกนะเขาบอกเมื่อก่อนเขาบอกมา
ค่ะ 30 ซีซี
30เราก็ขึ้น50เลย
ค่ะ
พอขึ้น 50เกิดอะไรขึ้น
30ซีซี 50ซีซีตอนนี้ให้50ซีซีก็ดีก็รู้ว่ามันร้อนในท้อง
ครับ
แล้วทั้งในท้องมันก็จะป่วนปั่นไปหมดเลย แล้วตอนนี้ก็ กินแล้วก็จะมีอาการเลอแล้วก็
ครับ
มันก็จะมีระบายแล้วก็เหื่อมันก็จะ
ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นประมาณนั้น
ค่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่มีเหงื่อค่ะ
ไม่มีเหงื่อเลอถ้าไม่เลอถ้าไม่มีอาการผายลมนี่นะฮะเขาบอกว่าท้องมันจะอืดตอนนี้มีอาการเลอแล้ว
ฮ่าฮ่า ค่ะเลอด้วย
มีอาการอย่างอื่นเริ่มดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ขวดที่สองมีขวดที่สามต่อไหม
มีค่ะขวดที่สองก็รู้สึกว่าดีขึ้นก็บอกดีไหมบอกก็รู้สึกมันดีนะก็เลยไปสั่งมาอีก2
ครับ ครับ
ขวด
โอ้โหสั่งมาอีก2 ขวด
เป็น
สั่งมาเลยเป็นสี่เป็นสี่แล้วนะ
สี่ฮะ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ทานไปกี่ขวดครับคุณป้าครับ
ขวดแล้วก็อีกทีละสองละสองเนาะ
ทีละสองละสองละสอง
6 ขวด
6 ขวดเองนะ
ค่ะขวด
6 ขวดจากคุณป้าที่เดินไม่ไหวต้องหิ้วปีก
ค่ะ
เมื่อสักครู่เดินขึ้นมาปกติ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ระหว่างความคิดเดิมที่บอกว่าถ้ายา ที่เขาเอามาขายเนี่ยถ้ามันดีหรือว่าสมุนไพรแผนโบราณอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่ามันดีกว่าแผนปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไหมเริ่มเปลี่ยนแนวคิดไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะก็
ไม่เปลี่ยน
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็คือว่าเมื่อเรารักษาที่โรงพยาบาลด้วยยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
มันอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
มันก็ดีของเขาแต่ดูอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
บางทีมันอาจจะไม่ถูกกับเรา
ค่ะ
แต่ตอนนี้ตัวนี้มันอาจจะถูกกับเราในสภาวะตอนนี้
ค่ะ
นะฮะลางเนื้อชอบลางยาอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมครับบางทีแล้วนะครับโรคที่คุณป้าเป็นเนี่ยฮะหลายๆคนอาจจะ ดีวันดีคืนขึ้นเร็วขึ้นเหมือนกับคุณป้าแต่ก็จะมีอีกหลายๆคนอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ในเรื่องของโรคนะฮะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะฮะเราอาจจะฟังคุณป้าอย่างเดียวแล้วก็ฟันธงลุยเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นครับต้องใช้พิจารณญาณใช่ไหมคุณป้าครับต้องลองกับตัวเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ลองไม่รู้
ถ้าเขาไม่ลองเขาก็ไม่รู้ว่ายานี้ดีไหม
เขาไม่รู้เลย ถูกต้องแล้วคุณป้าก็เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันเลยนะฮะถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหนตอนนี้ร่างกายดีขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ถ้าพูดถึงนะกับตอนที่เราป่วยอยู่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ 90% แล้วค่ะ
90% เลยเหรอ
ค่ะ 90% กว่าแล้วเพราะว่าตอนนั้น
มีกว่าด้วยนะ 90% กว่าด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงครับตอนนั้นหนักหนักหนักขนาดไหนนะ
ตอนนั้นมีแต่ หนักมีแต่คิดอยากตายอย่างเดียว
อยากตายอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ อยากตายอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่อยากตายค่ะ
ไม่อยากตายแล้วนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ไม่อยากตายแล้วเห็นหน้าลูกหน้าหลานนี่คือมันเหมือนกับโอ้ทำไมเรามันน่าจะเจอเร็วกว่านี้หรือเปล่าน่าเจอยาเร็วกว่านี้ไหม
ก็ แต่ก่อนเราแบบทิฐิ
ครับ
เราถือว่าเราทำงานอย่างนั้นแล้วเราก็เห็นแต่หมอบอกว่าจะตายจริงๆทำไมต้องมาโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ทำไมไม่ไปหาอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ว่าเนาะ
ครับ
แต่นี้เราก็บอกเอ้ายังไงก็ยาหมอโรงพยาบาลก็กินยานี้ก็กิน
ครับก็ไม่เห็นเป็นไรเลยปัจจุบันก็ทานคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
ปกตินะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ร่างกายของคุณป้าเพียงแค่6 ขวดเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมครับเพียง6
ค่ะ
ขวดนะร่างกายก็ดีขึ้นนี่คุณป้าพูดเองนะ6
ค่ะ ค่ะ
ขวดนะครับดีขึ้น 90% กว่านิดๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีกว่าด้วยนะฮะเอาละนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณจริงๆเลยสำหรับแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับแขกรับเชิญนะฮะวันนี้ถือว่ามาแบ่งปันประสบการณ์นะคุณป้าเนาะนะครับอย่างน้อยก็คือเป็นวิทยาทานนะฮะให้กับทางคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เหมือนกับคุณป้าแล้ว
อยากให้เขาลอง
อยากให้เขาลอง
ค่ะ
อย่าคิดว่ามันไม่ดี
ค่ะ
ดีหรือไม่ดีไม่รู้ต้องลองเอง
ให้เขาลองกับตัวเขาเองก็จะได้รู้
ให้เขาลองกับตัวเขาเองนะครับแล้วจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีแล้วค่อยตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับเป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สุดยอดจริงๆจากคุณป้าที่เอาชีวิตเหมือนกับว่าเดิมพันทั้งชีวิตเลย
ค่ะ
นะฮะวันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับทางรายการของเรา
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ